ฉ่ำไปทั้งคืนเลยวันเนี้ยเออใช่ไหม วันแห่งความรักวันแห่งความรัก มีรอยยิ้มให้กับครอบครัวเยอะๆใช่ไหมล่ะวันแห่งความรักนะทุกคน มันก็มีหลากหลายมีหลากหลาย อ่ามันมีอันนึงนะ อ่าสองเครื่องโฆษณาพร้อมกันมันมีคนหนึ่งพูดถึงป้า มันมีคนหนึ่งพูดถึงป้าอยู่ล่ะเออเธอเธอเธอมันมีคำหนึ่งที่พูดถึงป้าว่า อ่าคือป้าแบบเขาบอกว่าเราเราโกหกเขาจะหาทางแบบเออจับโกหกเราอย่างง้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ทุกคนป้าจะฝากไว้ก่อนป้าจะฝากไว้นะว่าอ่าคนที่แบบอยากจะจับโกหกป้าป้าโกหกอย่างง้นอย่างนี้นะเธอเคยว่าพ่อแม่ไว้อย่างง้นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยไปหามานะจ๊ะไปหามาแล้วจะบอกอีกฝากอีกแบบนึงนะเอ่อก่อนที่จะมองว่าคนอื่นเขาโกหกก่อนจะมองว่าคนอื่นเขาโกหกนะกรุณา มองคนที่คุณเซฮัลโหลหานะจ๊ะลูกรักเออคนนั้นน่ะน่าจะน่าโกหกน่ากลัวมากนะคนนั้นอาจจะโกหกแบบ โอ้โหอลังการมากกว่าก่อนจะว่าใครคนอื่นเนี่ยนะก็บอกให้เอาคนข้างเคียงเนี่ยส่องกระจกดูด้วยนะจ๊ะเข้าใจหรือเปล่านะ ก่อนจะบอกว่าเราโกหกเนี่ยบอกคนข้างๆด้วยเวลาแม่แม่เวลาแม่ไลฟ์สดว่าคนนั้นคนนี้โกหกนะลูกลูกเปิดฟังแม่นะจ๊ะเปิดเสร็จแล้วลูกส่องกระจกไปด้วยนะจ๊ะเวลาแม่พูดเนี่ยมันได้สะท้อนถึงลูกมากๆเลยนะจ๊ะอืม แม่รักลูกนะจ๊ะวาเลนไทน์รักนะจุ๊บๆอลี คนเราเนี่ยมองคนนั้นคนนี้โกหกเขาเรียกว่าหาแบบ สรรหาว่าคือถึงขั้นจะไปเสาะแสวงหาว่าเราโกหกอะทุกคนเออแบบว่าถึงขั้นว่าจะไปเสาะแสวงหาว่า ฉันเนี่ยหัวเถิงหัวล้านนี่โกหกมันหายากกว่านั้นเลยเหรอ มันหายากกว่านั้นสิ ญาณเอ้ยต้องไปเสาะแสวงหาฉันจะไปหาว่าเธอโกหกตรงไหนอะไรยังไง มันปานนั่นเลยได้เออแต่ว่าจะบอกกันหนึ่งว่าถ้าไม่อยากหายากนะหันไปหาลูก <laughs> ลูกเจ้าน่ะโกหกไม่ต้องหาเลยเข้าใจอยู่บอก ไม่ต้องหาเลย พูดมาก็หกแล้วพูดมาก็หกแล้วเข้าใจอยู่บอกอ่า จะบอกให้นะจ๊ะ คำโกหกของฉันนะเธอต้องไปเสาะฉันต้องไปเสาะแสวงหาฉันต้องค้นหาให้เจอให้ได้เหมือนว่าฉันจำได้ว่าจะพูดอย่างงู้นอย่างนี้เอาไว้อะไรอย่างเงี้ย คือสงสารว่าจะหาคำโกหกของป้าเนี่ยต้องไปเสาะแสวงหาต้องไปลำบากลำบนมันหายากหาเย็นเพราะเออเขาเรียกว่าอะไรวะอย่างก่อน มันหายากไงมันหายาก คำโกหกของเธอเนี่ยมันหายากมากแต่คำโกหกของลูกเธอน่ะไม่ต้องหาเลยกระพริบตาแป๊บเดียวแป๊บแป๊บแป๊บโกหกมาเป็นแถวมาเป็นประโยค เพราะนั้นเนี่ยอยากหาคำโกหกไม่ต้องยากไม่ต้องลำบากแค่หันข้างๆมาก็ คำโกหกพวกนั้นก็จะบอกเธอว่ารักนะจุ๊บจุ๊บ ไม่ต้องไปสรรหาคนอื่นหรอก ขอที่ตนศาสตร์อย่าเจ้าเมื่อยเถาแล้ว เออ ซื้อของซื้อของเด้ออย่าลืมเด้อบอกขายไปกัดไปนี่ล่ะมันยังหรอกัดกัดความเป็นจริงใครว่าตรงๆสิล่ะเออมีคนบอกว่าเออจะไปหาคำว่าป้าบอกเอ่อว่าพ่อว่าแม่ว่าสถุนอย่างอย่างงี้นะทุกคนเออคนหัวจนใส่กิว ฉันจะไปหาว่าเธอว่าแม่เธอว่าสถุนอะไรประมาณเนี้ยหัวจนใส่กิวอีหลีไดมึงไม่ต้องหาแล้วมึงไม่ต้องหาแล้วว่าใครแบบเออพูดว่าพ่อแม่สถุนเนี่ย หันไปหาลูกจ้า เออนั่นแหละไม่ต้องหา ชัดเป๊ะ เดี๋ยวหลังวันที่ยี่สิบจะพูดให้มากกว่านี้เลยถ้ามีความชัดเจนอะไรจะจะพูดให้มากกว่านี้เลยแต่เธอจะหนาวแล้วจ๊ะ หนังจะเหี่ยวไปมากกว่าเดิมอีกเด้อ นะถ้าอยากให้ดูดีก็คอลลาเจนคอลลาเจนพลัสวิซีวันนี้จัดโปรให้สองกล่องสี่ร้อยสิบสี่บาทสองกล่องสี่ร้อยสิบสี่บาทนะย้ำเลยนะย้ำเลยนะ ย้ำจริงๆเลยนะถ้า ยานจะหาไปหาคำโกหกนะคำโกหกที่แบบยานต้องการเนี่ยยานไม่ต้องไปดิ้นรนเลยแค่หันไปหาคนที่รักยานมากๆเนี่ยยานก็จะเจอคำนั้นได้เต็มหน้ากระดาษเต็มหน้าไลฟ์พูดคำไหนออกมาโกหกทั้งนั้นเยอะไม่ต้องไปหายากแต่ถ้ามาหากับป้าที่บอกตรงๆเจอตรงๆ ไม่โกหก ชัดเป๊ะ แมนบอ อย่านะยานยานอย่าให้เด็กถอนงอกสิอย่าให้ลูกถอนงอกนะเดี๋ยวจะคิดว่าเดี๋ยวจะลืมไปว่าความฉลาดของตัวเองมันหายไป เพราะว่ารักเธอไง รักเธอไง รักเธอลูกรักเธอ ลูกรัก จริงๆอ่ะ <laughs> ขายของ กาแฟกาแฟทุกคนกาแฟนะคะกาแฟสามกล่องเท่าไหร่เนี่ยสามกล่องหกร้อยสิบสี่บาททุกคนสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอจากใจดวงนี้ที่มันละเมอคิดถึงเธอไม่มีวันคลาย นั่นนี่บอกสบู่หนึ่งโปรจ้าจัดไปค่ะจัดไปค่ะอ่าเออ อืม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  สวัสดีค่ะคุณอัญชลีสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เอ้าแป๊บเดียวห้าสิบนาทีแล้วเหรอเนี่ย ยังไม่ได้ด่าเลยเนี่ย จะหมดเวลาจะชั่วโมงนึงแล้วเหรอเขายังไม่ได้ด่าอยู่ไหมแล้วเขาขันอยู่ไหมโอ้ไหนใครฟังบหลายเนี่ย เออ อันเนี้ยที่จะบอกก็คือเวลาที่จะแบบเออหาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหาปมด้อยของหาจุดบกพร่องคนอื่นหาจุดที่ไม่ดีของคนอื่นนะก่อนที่คุณจะไปหาจุดโน้นจุดนี้ไม่ดีของคนอื่นนะทุกคน ไม่ใช่ทุกคนสิยาน กรุณามองข้อผิดพลาดข้อบกพร่องข้อไม่ดีของตัวคุณเองและคนใกล้ชิดได้ไหม หาได้ไหมคุณหันมามองตัวเองได้ไหมอืมนะกันเขียวดิ หันมาเนี่ยเจ้าของเนี่ยเออ วันนี้ไปวันนี้ไปซื้อของเห็นกระจกอยู่สองอันว่าจะซื้อแจกยานกับใครบางคนอยู่ว่าจะซื้อแจกเอาไปเวลาวันไลฟ์สดก็ตั้งไว้เวลาไลฟ์สดจะว่าให้ใครนี่ก็ตั้งไว้ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อนเออนั่นแหละสองอันว่าจะแบ่งให้คนละอันอยู่แต่ส่งไปก็เสียค่าเสียค่าส่งเยอะก็ฝากยานนะเออเวลาไลฟ์สดเนี่ยก็ถือกระจกสั่งซื้อกระจกมาไว้ตรงหน้าไลฟ์ด้วยจะได้ส่องดูตัวเองเออส่องมือเจ้าของ มามามาปลาร้าปลาร้านะคะสิบสองขวดปลาร้าสิบสองขวด คิดก่อนบางอะไร ปลาร้าสิบสองขวดสามร้อยสี่สิบสี่บาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศทุกคนฟรีค่าจัดส่งโอนได้ปลายทางได้นะคะอืมแซ่บนัวอีหลียานลองซื้อไปทานดูนะปลาร้าลุงป้าปลาร้านัวถ้ายานทานเข้าไปนะทุกคนเวลาพูดเวลาจาเนี่ยจะแบบ แซ่บนัวเออแต่ถ้ายานไม่อยากจะซื้อทานก็เป็นอย่างนี้แหละเวลาพูดเนี่ยชั่วจริงๆอีหลีลองดูสิ ข่อยกระแดกผดอยู่บอกว่าข่อยขายของด้วยข่อยขายของ energy ค่อยมาแรงมากเลย energy ค่อยมาแรงเลย อืม ขายของขายของขายปลาแดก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 ปลาก็จะมีปลาแดกจังหน่อยนึงเด้ออย่าจุดตีจุดตีเลยเด้อข่อยขายปลาแดกปลาคือปลาแดกนี่ล่ะเศษปลาคือดอกกุหลาบสิบ่ได้ดอก อืม
แก คุณนุ่นสั่งโปรปลาร้า
หมดไวแล้วจะเป้าสันวะ
คอลลาเจนแล้วก็สบู่ใช่ไหม
อ่าส่องแล้วสวย <laughs> กระจกที่นาส่องแล้วสวย <laughs> อ่าโอมาเถอะนะกะไรแม่มาโอมาเถอะนะกะไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะไม่นานวันใหญ่ วันไหนเธอนึกสนุกนึกสนุก ลุกขึ้นมาไวๆ อืมก็บอกฝากฝากอีกทีหนึ่งฝากอีกทีหนึ่งย้ำอีกทีหนึ่งย้ำอีกทีหนึ่ง ย้ำอีกทีหนึ่งก็ก็อย่างที่บอก อยากสอบแสวงหาคำโกหกจากป้าเนี่ยหายากมากจริงๆหายากนะยานนะต้องต้องต้องทำใจนิดนึงว่าหายากมากแต่ถ้ายานไม่อยากหายากก็มันมีคนหนึ่งที่คล้ายๆป้าอยู่ <laughs> มีคนหนึ่งที่คล้ายๆป้าอยู่ก็ไปหาจากเขาอะคำโกหกเขาเยอะมากเยอะมาก เออเนี่ยจริงๆของอะไรวะ จะบอกความลับให้วิธีลัดทางลัดในการหาคำโกหกเนี่ยแล้วป้าจะบอกสูตรให้ อืมป้าบอกสูตรให้หนึ่ง ยานโทรกิ้งเดียวเขารับเลยอืมอันนี้สูตรลับนะสูตรลับจะบอกวิธีการให้ยานไปหาคนที่ชอบโกหก ยานไม่ต้องไปหายากเลยมาหาป้าไม่ได้หรอกไม่เจอคำโกหกหรอกเจอแต่ซัดตรงๆนี่แหละแล้วก็พูดตรงๆด้วยแบบนี้แหละแต่ถ้ายานอยากได้หาคนที่โกหกเนี่ยมีมีเคล็ดลับอยู่หนึ่งยานโทรกลิ้งเขาจะรับปั๊บนะเขาจะรับปั๊บเออ แล้วเขาก็จะเอ่อความลับตรงนี้เขาจะบอกว่าประมาณว่า เอ่อรักแม่นะคะอะไรประมาณนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโค้ดลับโค้ดลับพอเขารับโทรศัพท์ปั๊บเขาจะบอกรักแม่นะคะอะไรเงี้ยอืมลองลองโทรไปดูถ้าถ้าหากว่าโทรไปแล้วเจอโค้ดลับตรงนี้เข้าไปปั๊บเนี่ย คนนั้นเลย เออยานก็ลองสังเกตดูนะคนนั้นเลยนะทุกคนยานไม่ต้องไปหายากไม่ต้องไปหายากถ้าหาป้าเนี่ยถ้าถ้าถ้ามาหาคำโกหกจากป้าที่บอกตรงนะ ยานจะหมดลมหายใจก่อนจะได้เจอคำโกหกเข้าใจหรือเปล่าแต่ป้าจะไม่ไปเยี่ยวรถอะไรใครนะจ๊ะเพราะป้าป้าขี้เกียจเออเสียค่าตั๋วเครื่องบินไปมันไกล มันไกล มันไกล จริงถ้าจะหาคำโกหกจากปากป้าเนี่ย ยานหมดลมหายใจไปก็ยังไม่ได้เห็น อีหลี อืม